เดี๋ยวตามไกด์กรไปรีวิวรีสอร์ทที่ไกด์กรจะไปพักที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวตามไปนะครับ
ระยะการเดินทางจากกรุงเทพไปสู่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ประมาณ 395 กิโลเมตรนะครับทุกคน ระหว่างการเดินทางก็จะผ่านเมืองสิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท แวบขึ้นไปทางโซนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เราก็สามารถที่จะแวะทานแล้วก็ rest area อะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยจนกระทั่งเราเดินทางไปจนถึงเขาค้อรีสอร์ทที่เราจะไปพักนะครับ บอกได้เลยว่าวิวรอบๆของรีสอร์ทที่เราจะไปพักเขาค้อกันในวันนี้ ถือว่าสุดยอดมากๆ อยู่บนเนินเขา เรามาดูบรรยากาศด้านบนของที่พักรีสอร์ทของเรารอบๆนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหนนะครับผมเรามาดูกันนะครับ จากมุมสูงนะฮะเป็นภาพถ่ายจากโดรนนั่นเองนะครับผม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราอยู่บริเวณรีสอร์ทเนี่ยเราก็สามารถที่จะเดินถ่าย มุมต่างๆ ได้ 360 องศาเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวของรีสอร์ทเนี่ยก็จะโอบล้อมไปด้วย วิวทิวทัศน์ที่มองด้วยไกล สุดลูกหูลูกตาสวยงามพอสมควรเลยนะครับ ใกล้ๆกันกับรีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะมีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับทางเข้ารีสอร์ทนั่นเองนะครับผมลักษณะของรีสอร์ทก็ทำเป็นแบบสไตล์ที่เรียบๆง่ายๆสวยงามนะครับ และเขาก็ยังมีสถานที่ไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาต้องการพักเต็นท์นะครับ ไม่ต้องการเป็นห้องพักนะฮะห้องพักเขาก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องนอน 1 ห้องนอน นะครับ แล้วก็อาหารเช้าก็เป็นข้าวต้มง่ายๆ สบายๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่า รีสอร์ทนี้แนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวมาพักได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อรีสอร์ทนี้ได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อมากับที่ไกด์กรก็ได้นะครับผม